สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนายฟ้อนต์ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมากดผลปีศาจกันคนดูเพราะว่า ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี ไก่ของผมนะครับซึ่งผมมีผลเอ้ยนี่ผลน้ำแข็งถาวรแล้วครับแต่ว่าผมอยากได้ผลอื่นอ่ะเออแล้วผมก็ยังหาร้านซื้อไม่ได้แต่ว่าผมไปหามาเจอร้านหนึ่งนะครับผมเขาชื่อร้านว่าเออเสียงแหบไอ้สัส เขาชื่อร้านว่า EZFARM นะครับผมนะเป็นไง EZFARM ร้านที่รับฟาร์มแต่ไม่ได้แค่รับฟาร์มนะครับตอนนี้ก็มีพวกเกี่ยวกับ ไอ ดี วางจำหน่ายแล้วก็ยังมีตรงส่วนทางด้านของผลปีศาจถาวรด้วยนะครับผมก็คือถาวรเลยนะเออก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการกดแล้วก็ rate ราคาสินค้ากันนะครับทุกคนไปไปกันเลยวิวฝากกดไลค์ให้เบคอนด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเว็บ EZFARM No หนึ่ง No ตึง No วัน No ซัมมาลองกองเกลกันแล้วนะครับผมก็ให้มาตรงส่วนของทางบริการอื่นๆเลยนะคะตอนนี้เออลืมบอกไปก่อนใครที่เข้าเว็บไซต์มาครั้งแรกนะคะสมัครสมาชิกแล้วก็เข้าสู่ระบบซานะครับก่อนอื่นนะครับต้องสมัครก่อนซึ่งวิธีการสมัครคือมันง่ายทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วโอเคพอเข้าสู่ระบบเราต้องทำการเติมเงินครับผมใช่นะครับมาตรงส่วนจัดการบัญชีแล้วก็กดหน้าเติมเงินนะครับแล้วก็เติมแบบอั่งเปาเนาะนี่ครับเห็นไหมทุกคนนี่ครับวิธีการเติมก็คือเข้า True Money Wallet แล้วกดหาตรงหมวดหมู่บัตรเติมเงินและของขวัญนะครับผมแล้วก็กดส่งของขวัญเสร็จแล้วตรงเนี้ยระบุจำนวนเงินที่ต้องการเติมเข้าเว็บนะครับสมมุติผมจะเติมหนึ่งร้อยหกสิบก็ใส่หนึ่งร้อยหกสิบส่วนตรงนี้นะครับเลือกแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะตั้งค่าเป็นนี้แล้วก็ออกจำนวนคนที่รับซองคือตั้งเป็นเลขหนึ่งเท่านั้นแล้วก็ตรงนี้นะครับพอกดสร้างซองแล้วก็ให้กดเอาลิงก์นี้นะครับผมมาใส่ตรงหน้าเว็บตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดยืนยันการทำรายการได้เลยครับผมแต่ตอนนี้ผมมี point อยู่แล้วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ point หรือว่าหนึ่งร้อยหกสิบบาทนั่นเองเราก็จะไปทำการกดเลือกซื้อผลปีศาจกันได้เลยนะครับผมอ่ะก็มาที่บริการอื่นๆกดผลปีศาจนะครับเลือกไปเลยแล้วก็มาตรงส่วนหน้านี้นะคะผมแล้วก็หาเราจะดูผลนะครับนี่ครับคือ rate ราคานะทุกคนก็ดูเอาเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะกดเป็นผล dark ละกันนะครับผมดีไหมผล dark ดีป่าวะเออน่าจะดีนะครับนี่นะครับผลมังกรสามร้อยสามสิบบาทนะผมเอาผล dark ละกันนะสั่งซื้อผลแต่ว่าเราอ๋อใช่ครับผมเราต้องใส่ ไอ ดี Roblox ของเราก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอว่าใส่ ไอ ดี สักครู่นะครับทุกคน <coughs> ตรงนี้คือเป็นการกดเช็คคิวนะคนดูจะกดเช็คก็ได้หรือไม่กดก็ได้อันนี้ผมใส่ ไอ ดี เสร็จแล้วนะครับก็ให้มากดสั่งซื้อผลเลยนะครับแล้วกดโอเคแต่ว่ารหัสเราถูกปะเนี่ย แป๊บนึงโอเคเรียบร้อยครับคุณสามารถไปดูคิวที่หน้าได้ทันทีอ่ะกดไปครับผมนะครับคิวของผมก็มานี่นะครับขึ้นกำลังทำรายการนั่นเองนะทุกคนเห็นไหมเออแล้วก็รอทำรายการไปได้เลยนะครับผมอ่าประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีการซื้อนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผลปีศาจผลมืดของผมเข้าแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะทุกคนอ่ะทุกคนตอนเนี้ยผมอ่ะทำรายการสำเร็จแล้วนะครับมันน่าจะเข้าแล้วล่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูในเกมนะครับผมขอจะบอกอะไรก่อนนะครับเห็นไหมบางคนนะครับผมไม่สำเร็จเพราะติดสอง step อะไรอย่างนี้นะครับก็คือต้องให้อีเมลนะครับเนี่ยต้อง มาที่รหัส Roblox ของเราแล้วมาตั้งค่า setting นะคะปิดเขาเรียกว่าอะไรที่อีเมลที่ verify อะครับผมให้เอาอีเมล verify ออกนะครับผมเปลี่ยนเป็นอีเมลอื่นแล้วยังไม่ต้องไปแบบยืนยันอีเมลนะครับให้มันเป็นแบบนี้เนาะไฟล์ซะนะครับแล้วก็ตรงสอง step นี้ก็ปิดไปก่อนนะครับประมาณนั้นนะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการเข้าเกมไปดูผลปีศาจของเรากันเลยนะครับผมผลมืดของเรานั่นเองไป โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผลมืดของเรานะครับที่ซื้อมาจากเว็บไซต์ EZFARM เข้าหรือยังนะทุกคน นี่ครับผมได้แล้วนะครับ โอเคเป็นไงทุกคน เตา <laughs> รหัสอย่างไก่แต่มีผลถาวรสองสองผลละเออ ก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนอย่าลืมไปสั่งซื้อกันเยอะๆนะโคตรดีเลยนะครับได้แล้วนะครับแป๊บเดียวเองบริการไวมากทุกคนเออสามารถมาสั่งซื้อกันได้เยอะๆจากเว็บไซต์ EZFARM เลยนะคะผมก็บอกเลยว่าไม่โกงไม่เกลียดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนเอออย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับได้แล้วเว้ย